อันนี้ปิดฤดูกาลแล้วนะครับศิลปินโยกย้ายเป็นเรื่องธรรมดาและธรรมชาติมาก ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีเหตุผล ในตัวของมันเอง
ทำเอาแฟนคลับของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตกอกตกใจกันใหญ่เลยว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อสองพระเอกหมอลำอย่างไดมอนด์ฤทธิไกรและระน้อยกาฬสินธุ์ลำเพลินได้ออกมาประกาศว่าตนเองไม่ได้ไปต่อกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว ซึ่งไดมอนด์ได้ออกมาโพสต์ข้อความทำนองว่าเคารพในการตัดสินใจของผู้บริหาร แต่ไม่ทราบเหตุผลที่ชัดเจน อีกทั้งยังยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วทำให้เสียงานอย่างแน่นอน ตลอดการทำงานไม่เคยดื่มแอลกอฮอล์เลย และยังทิ้งท้ายว่าจะยังคงเป็นกำลังใจให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนเดิม ทางด้านระน้อยก็ได้โพสต์ข้อความด้วยเช่นกันทำนองว่า ปีนี้ไม่ได้ไปต่อกับวง เนื่องจากเป็นการตัดสินใจของผู้บริหารใหม่ ตลอด 9 ปีที่ทำงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่เคยแตะเครื่องดื่มมึนเมา วอนแฟนคลับอย่าตำหนิพ่อโจ ยืนยันเข้าใจการตัดสินใจครั้งนี้ของผู้บริหาร และยังจะเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อไปเช่นกัน ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ พ่อโจก็ไม่ปล่อยให้รอนาน ออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น ยืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติ ไปฟังพ่อโจกันดีกว่าค่ะ
ดีครับ แฟนคลับแฟนเพลงของ สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ นะครับ ทุกการเปลี่ยนแปลงนี่ สิย่อมเห็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับหรือ อีกมุมหนึ่งถ้าเป็นมุมลบก็จะว่าดราม่าเนาะ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ นะครับ เหมือนผมได้โพสต์ไว้ตั้งแต่ ประมาณ1 สัปดาห์แล้วนะครับ ว่าสาวน้อยเพชรแพงฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับก้าวสู่วิสัยทัศน์พัฒนาอย่างต่อเนื่อง นะครับ ผมได้มอบหมายให้ทีมผู้บริหาร นะครับ ตั้งว่าทีมผู้บริหารนั่นแหละ นะครับ ในการที่จะบริหารวงสาวน้อยเพชรแพง ซึ่งไม่ใช่ผมหายไปเลยนะครับ ผมก็ นะครับยังอยู่เป็นถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ดู เป็นหูเป็นตา นะครับแต่ว่าฝ่ายบริหารเนี่ย นะครับ จะให้ฝ่ายทีมผู้บริหารได้ทำงานอย่างเต็มที่ นะครับเพื่อ คุณภาพหน้าเวที เพื่อ กฎระเบียบที่เข้มแข็ง ในการปกครอง นะครับเพื่อสิ่งที่ยืนนาน ยาวนาน นะครับเราพี่น้องก็เห็นตามสื่อโซเชียลว่ามีการเปลี่ยนแปลงคนนั้นไม่ได้ไป FC คนนั้น FC ศิลปินคนนั้นหรือแฟนๆอย่างนั้นอย่างนี้ ผมว่านะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีเหตุผล ในตัวของมันเอง ทีมผู้บริหารก็มีเหตุผล นะครับ เอาตรงๆว่าศิลปิน นะครับที่ได้ไปต่อ และไม่ได้ไปต่อเขาควรให้กำลังใจกันมากกว่าครับ FC แฟนๆให้กำลังใจทั้งวงให้กำลังใจทั้งศิลปินในการสู้งานต่อดีกว่านะครับส่วนการทำงานนี่ นะครับขอให้เป็นหน้าที่ของฝ่ายทีมผู้บริหาร ผมก็จะนั่งดู เหมือนกัน นะครับผมก็สินั่งเมืองคือกัน ถือว่าให้เป็นหน้าที่ของบุคลากรภายในทีมบริหารภายใน ที่กำลังกวาดบ้าน นะครับ ที่ผ่านมานี่ แฟนคลับแฟนเพลง อาจเห็นความเคลื่อนไหว ของศิลปิน นะครับส่วนมากหรือการแสดงบนเวทีแต่ว่าหลังเวทีแล้วนี่แฟนคลับอีกส่วนหนึ่งสิบ่ได้เห็นหรือจะไม่ได้ถูกนำเสนอ นะครับ แล้วบางสิ่งบางอย่างเนี่ย สิให้ทีมผู้บริหารต้องมาตั้งโต๊ะแถลงว่า ทำไม ไม่ได้ไปต่อคนนี้ไม่ได้ไปต่อ ผมว่าไม่ได้เป็นเหตุผลดี นะครับ บางครั้งคนเราเนี่ย นะครับไม่ว่าแต่ทุกๆคนแหละครับ ส่วนมากความเป็นมนุษย์เนี่ย จะพูดหรือจะโพสเพื่อปกป้องตัวเองหรือพูดเพื่อให้ตัวเองดูดี นะครับหรือพูดในมุมมองของเหตุผลของเจ้าของ นะครับแต่ว่าสรุปแล้วต่างคนต่างมีเหตุผลต่างคนต่างมีเหตุผล ในการตัดสินใจครั้งนี้ แล้วก็ไม่ใช่ลูกทีมไม่ดีนะครับดีทุกคนดี แต่ว่าพูดถึงการทำงานการร่วมงานกัน นะครับ คือการร่วมงานกัน แล้วก็ไม่มีใคร ถึงขนาดถึงต้องเป็นเรื่องข้อขาดบาดตาย นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่ว่า แล้วก็เป็นโอกาส อีกโอกาสหนึ่งก็ ศิลปินที่ไม่ได้ไปต่อ ก็มีโอกาสกลับมาเหมือนเดิมให้ไปถ้าถือว่าไปปรับปรุงตัวอะไรยังไงก็ว่ากันแล้วมันไม่ใช่แค่ ศิลปินไม่ได้ไปต่อมันไม่ใช่แค่เรื่องน้ำเมานะครับมันเป็นเรื่องการทำงาน หลังเวที นำนะครับแล้วมันไม่ใช่มันมีหลายคนอยู่นะครับไม่ได้ไปต่อนะครับก็ถือว่าให้ทุกคนให้เกียรติองค์กรให้เกียรติทีมผู้บริหารนะครับ ในการตัดสินใจครั้งนี้ผมก็ต้องน้อมรับ คำตัดสินของทีมผู้บริหาร แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทีมผู้บริหารต้องมานั่งไลฟ์สดว่ามันเป็นคนนี้เป็นแบบนี้ กลัวพี่น้องเห็นอีกมุมนึงหรือมันจะเป็นการทำลายศิลปินอีกมุมนึง แล้วก็ไม่ใช่ว่าคนที่ไปไม่ได้ไปต่อแล้วก็สิล้มเหลวในชีวิตบ่แมนครับสู้กันต่อไปนะครับทำงาน นะครับ ฮักแพงกันคือเราเผื่อวันหน้าได้กลับมาเหมือนเดิมอะไรยังไงก็ว่ากันไป อันนี้ปิดฤดูกาลแล้วนะครับศิลปินโยกย้ายเป็นเรื่องธรรมดาและธรรมชาติมากคือผมบอกเลยว่าศิลปินเก่าไปใหม่มาเป็นเรื่องธรรมดาแต่สิ่งที่ยืนหยัด นะครับที่จะสืบทอดต่อไปก็คือองค์กรหรือกฎระเบียบกติการะบบ การทำงานปีนี้นี่ผมมอบให้หมายให้ทีมผู้บริหารจะตัดสินใจอะไรยังไง ทีมผู้บริหารตัดสินใจครับแล้วก็ไม่ใช่เขาเจ้าสิตัดสินโดยใจโดยมาเข่งมาข้างมาโค้งมาเข่งโดยบ่มีเหตุบ่มีผลไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับฉะนั้นคือ ให้แฟนๆเข้าใจขององค์กรด้วยถือว่าเป็นการ กำลังทำความสะอาดภายในบ้าน เฮากับนางเมืองพี่น้องผมกับนางเมืองคือกัน และก็มีสิทธิ์กลับมานะครับมีสิทธิ์ได้กลับมาไม่ใช่ว่าออกไปแล้วออกไปเลยอย่างนั้นอย่างนี้โอกาสหน้าก็ได้มีสิทธิ์กลับมาเรื่องบางเรื่องนี่และที่ผ่านมา บ่ได้มาบอกสู่พี่น้องฟังเลยครับว่าเกิดอิหยังขึ้นเพราะอะไรทำไมหรือมันเป็นเหตุผลนี้นะแต่ว่าในกลุ่มที่ เรามีกันนะพี่น้องบ่เห็นนะครับกลุ่มที่ทีมบริหาร เขาคุยกันแต่ละวันอะไรยังไงใครประพฤติตัวแบบไหนหลังฉากหลังม่านการแสดงคนไหน control ไม่ได้คนไหนทีมผู้บริหารบอกไม่ได้หรือปิดฤดูกาลเราค่อยมาว่ากัน หรือใครอะไรยังไงแบบไหนนั่นแหละครับมันมีเหตุมีผลของมันอยู่แหละครับแล้วก็ต้องให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายไม่ต้องมาบีบทีมผู้บริหารว่าต้องมานั่งไลฟ์สดทำไมเพราะอะไรทำไม ไม่จำเป็นครับถ้าทีมผู้บริหารออกมาไลฟ์สดแม่นบ่ครับ ถ้าทีมผู้บริหารออกมาไลฟ์สดนี่พี่น้องสิเห็นมุมนึงได้ป่ะนี่ ถือว่าเราไม่ทำร้ายกันดีกว่า เราไม่ทำร้ายกันดีกว่า ครับ แล้วผมในฐานะผู้ใหญ่นี่ ผมกับนางเมืองเงื่อนครับนางเมืองอยู่ครับให้กำลังใจกันดีกว่า หักน้ำกันแหละครับหักน้ำกันแต่ว่าพูดถึงระบบระเบียบการงานมันต้องเดินหน้ามันต้องมั่นคงและแข็งแรงครับ บางสิ่งบางอย่างถ้าปล่อยไปเลย มันก็ปล่อยไปบ่ได้ก็แม่นความทีมผู้บริหาร เว้านะครับบางครั้งคือยิ่งคนใหม่มาด้วยจังซี่ยิ่งรับสมัครคนใหม่มาด้วยจังซี่ แต่ถ้า คนที่ไหนที่ไม่ปรับปรุงตัวเองบัดนี้คนใหม่เขามาเห็นระบบเก่าๆที่เป็นแบบนี้อย่างนั้นวงกับบ่พัฒนากับบ่ไปใส ฉะนั้นคือเป็นการปรับระบบระเบียบเนาะพี่น้องแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่ที่ไม่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายขนาดนั้นนะครับเนี่ย นี่ขนาดพูดอยู่นี้ยังมีคอมเมนต์บอกว่าทำไมบอสต้องปลดน้องคะ เห็นบ่ล่ะอันนี้คืออธิบายเราเลยครับนี่ ผมยังเคารพการตัดสินของทีมผู้บริหารว่าผมได้มอบให้ทีมผู้บริหารดูแลแล้วผมก็ต้องเคารพด้วยครับ ผมก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของทีมผู้บริหารนะครับ ฉะนั้นคือแฟนๆนะครับต้องเข้าใจ และไม่จำเป็นที่ผมต้องมา หรือทีมผู้บริหารต้องมาไลฟ์สดว่า คนที่ออกไปเป็นอย่างนี้นะนิสัยเบื้องหลังเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ย่านเพิ่นสิบ่ได้ทำงาน ฉะนั้นคือให้ทุกคนว่า เชื่อมั่นศรัทธาเคารพซึ่งกันและกันเราไม่ต้องไปต่อว่าศิลปิน นะครับถือว่าให้กำลังใจเราให้กำลังใจกันทั้งสองฝ่ายดีกว่า เราให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายดีกว่าครับแค่นั้นครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ พี่น้องก็เห็นการเปลี่ยนผ่านมารุ่นต่อรุ่นกี่รุ่นแล้วนะครับนี่เก่าไปใหม่มาอย่างนั้นอย่างนี้และไม่มีเหตุผลในที่ทีมผู้บริหารเขา อคติกับคนนั้นแล้วฟันคนนั้นออกฟันคนนี้ออกฉะนั้น บ่มีเหตุผลนะครับไม่มีเหตุผลแบบนั้น นะครับหวังว่าคงเข้าใจแฟนๆนะครับเก่ากับบ่ได้ไปไม่กับบ่ได้มากฎระเบียบนะครับสิ่งที่จะยืนหยัด เพื่อความผาสุก เพื่อความมั่นคงแข็งแรงของ ก้าวสู่วิสัยทัศน์พัฒนาอย่างต่อเนื่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับจะได้กะ ฝากแฟนๆเบิ่งแยงกัน ให้กำลังใจกันนะครับ ทั้งศิลปินทั้งองค์กร ผู้อยู่ก็ขอให้ ตั้งใจทำงานผู้ไปไกลโชคดีมีชัยก็แค่นั้นครับไม่มีอะไรมากมายไม่ต้องไปว่าให้กัน นะครับ
หลังจากที่คลิปชี้แจงได้เผยแพร่ออกไป แฟนคลับต่างเข้ามาให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายกันอย่างต่อเนื่อง ใครที่ยังติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ติดตามกันได้ ส่วนใครที่ยังอยากติดตามสองพระเอกหนุ่มหมอลำก็ติดตามได้ทุกช่องทางของเขาทั้งสองคนเลยนะคะ